สวัสดีค่ะ คนนั้นนะคะ ช่อง Healer by Nattanan Punsuk เก้าเหนือเก้าวันนี้เราจะมาทำคลิปเป็น random กันเช่นเคยนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ประสบการณ์ที่ผ่านมากำลังนำพาตัวตนคุณ สิ่งใดมาสู่ชีวิตคุณ หรือว่ากำลังนำพาตัวตนคุณไปสู่ใน ชีวิตในทิศทางใดก็ได้นะคะ เป็น ประเด็นเดียวกันได้นะคะ เรามาดูพลังงานของคุณชาว random ครั้งนี้นะคะว่า เหตุการณ์ที่ผ่านมาทุกเรื่องนะคะ ที่คุณพบเจอกำลังนำพาชีวิตคุณไปในทิศทางใดนะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตครูบาอาจารย์แห่งโหราศาสตร์ทุกแขนงที่คนนัดร่ำเรียนมาที่ เอฟ ซี นับถือทุก ท่านทุกพระองค์นั่นเองนะคะ สาธุสาธุให้คุณได้รับรู้พลังงานของคุณกำลังจะนำพาชีวิตคุณไปสู่ทิศทางใดนะจากจากอดีตที่ผ่านมากำลังนำพาตัวตนคุณไปอยู่ในจุดไหนเป็นใครหรืออย่างไรกันนะคะ เรามาดูพลังงานของชาว random ในครั้งนี้นะคะ คุณเข้ามาชมคลิป ของโค้ชนัทเมื่อไหร่ ก็เป็นพลังงานของคุณเมื่อนั้นนะคะ ไม่ได้จำกัดเวลานะคะ ขอให้ได้รับพลังงานที่ดีต่อใจ เป็นสิ่งที่คุณสามารถจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ให้ได้งมงายเพียงสิ่งใดนะคะ ไม่เอาไปตัดสินชีวิตของคุณจาก ไพ่นะคะ ไพ่คือส่วนหนึ่งเป็นพลังงานรวม ให้คุณรู้ว่าชีวิตคุณคุณคือผู้ลิขิตนะ ไพ่เป็นแค่เป็นมิตรนะ เป็นมิตรที่จะมาเสนอแนวคิด ให้คุณพิชิต ทิศทางในการใช้ชีวิตนำพาตัวตนของคุณนั่นเอง เรามาดูกันพลังงานนะคะ ชาวแรนดอม ขออนุญาตเปิดดูพลังงานของคุณ ทุกคนทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของโค้ชนัทนะคะ ว้าว Strength อืม ใบแรก Strength นะคะ อัศวินถือดาบ ว้าว ว้าว The World The World แปดดาบ อืม สองถ้วย สองถ้วย พลังงานของชาวแรนดอมในครั้งนี้ พลังงานของคุณ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองนะ คุณ strong มากพอ ตอนนี้เหมือนคุณ control ตัวเอง คุณ control เหตุการณ์ที่อยู่รอบตัวคุณได้ดี คุณเป็นผู้นำ คุณเป็นตัวตนของคุณที่คุณรู้ว่าศักยภาพของคุณเป็นใคร คุณทำอะไรได้บ้าง คุณเชื่อในหลักแห่งการลงมือทำนะคะไพ่ Strength ใบนี้การเป็นผู้นำ เต็มตัวนะว่าไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณก็จะมีบุคลิกที่ เป็นไปได้หมด เป็นแม่เป็นพ่อ เป็นผู้นำ เป็นผู้ ที่ให้ความรู้สึก แข็งแกร่งอ่อนหวานสิ่งใดก็ได้พลังงานแห่งการเป็นผู้ที่พร้อมที่จะ ลงมือทำเป็นผู้ปฏิบัตินะ คุณอยู่ในลักษณะของผู้ปฏิบัติ คุณอาจจะเป็นคนราศีสิงห์วันอาทิตย์ได้ พลังแห่งการเป็นผู้มีไฟ มีภูมิ มีความรู้ มีภูมิปัญญาในตัวตนของคุณ ไพ่ Strength ใบนี้คือการเป็นผู้นำนะ คุณจะนำ ตัวตนนำของคุณทั้งภายในภายนอก เป็นคุณที่รับรู้ว่าศักยภาพ ในสิ่งที่คุณเป็นน่ะ มันมากกว่าที่ผู้อื่นเห็นด้วยซ้ำไปนะ พลังงานการแข็งแกร่งจากภายในสู่ภายนอกของคุณ คุณอาจจะแกร่ง แกร่งข้างในอ่อนหวานข้างนอกก็เป็นไปได้หมดนะ พลังงานของคุณชาวแรนดอมในครั้งนี้แล้วมันเป็นไพ่ อัศวินถือดาบ คุณกำลังมีแรงขับเคลื่อนในการลงมือปฏิบัติ คุณกำลังมีแนวทาง คุณกำลังมีความฝัน คุณกำลังมีความเชื่อทุกเรื่องราว คุณปฏิบัติจริง คุณคิดพูดทำสิ่งใด มันขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเร็วๆ และตอนนี้เหมือนคุณมีแรง ขับเคลื่อนเยอะแยะมากมายในตัวตนของคุณนะ การที่คุณจะคิด เป็นใครทำสิ่งใดเหมือนคุณ มันท้าทายนะชีวิตของคุณตอนนี้เหมือนกำลังท้าทายเหมือนมอไซค์อยู่ข้างหน้า มีเหยี่ยวอยู่ข้างบน เหมือนคุณไม่กลัวนะว่าสิ่งที่เร็วกว่าคุณ ทั้งบนฟ้าทั้งพื้นผืนผืนดินนี่คือ มันไม่หวั่นนะสำหรับคุณว่าสิ่งใดที่คุณเจอสิ่งใดที่มัน มีคู่แข่งแข่งขันกัน มีทุกสิ่งทุกอย่างนะการที่เราในโลกมนุษย์โลกของเราทุกวันนี้มันไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงการแข่งขันกันที่เราจะ ทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะมันต้องมีคนที่คิดทำเหมือนเราเยอะแยะมากมายแต่คุณไม่หวั่นกลัวนั่นเองคุณไม่ซีเรียสนะว่าคุณเป็นคุณที่พลังคุณเยอะคุณเชื่ออย่างนั้น คุณใช้พลังของคุณไม่ใช่ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนะคุณต้องมีทั้งมอไซค์อยู่ข้างหน้าแต่คุณวิ่ง คุณทำทุกสิ่งโดยโดยโดยตัวคุณเองคุณ speed อ่ะคุณ speed ทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองเป็นพลังเป็นแรงขับเคลื่อนที่ มากมายมหาศาลแล้วมาไปดู โลกของคุณเปิดแล้วเนาะคุณบอกว่าชีวิตคุณคุณเป็นผู้ลิขิตคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองคุณจะเป็นความสุข คุณจะเป็นความสำเร็จ คุณจะเป็น ความสนุกสนานคุณเป็นความร่าเริงคุณเป็นความ ยินดีปรีดาทุกข์ก็รู้สุขก็รู้อยู่ในวงจรชีวิตของคุณคุณรู้ว่าคุณอยู่ในกฎแห่งการ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะการที่คุณมีอยู่ในวง วงล้อมของโลกใบนี้เป็นล้อมอยู่รอบตัวคุณเลขยี่สิบเอ็ดอาเป็น คนอาจเป็นคนลัคนาราศี มังกรได้นะคะไพ่ดูใบนี้ เป็นคุณยิ้มอ่ะคุณเงยขึ้นมองฟ้าคุณยิ้มคุณหัวเราะอย่างสนุกสนานคุณท้าทายตัวเองคุณ รู้ว่ามันมีสิ่งมากมายที่ คุณสามารถจะพบเจอได้บนโลกใบนี้ บนโลกใบนี้มันมีอะไรให้คุณต้องศึกษาหาความรู้สนุกสนานร่าเริงได้มากมายเกินที่ใคร การที่เราจะมันเหนือจินตนาการคุณรู้ว่าจินตนาการของคุณมันอาจจะไม่เทียบเท่ากับ โลกใบนี้ที่มันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่พร้อมให้คุณไปเรียนรู้พร้อมให้คุณไป เสาะหาพร้อมที่คุณ เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นโลกทั้งใบของคุณเอง แล้วคุณก็รู้ว่าโลกที่อยู่รอบตัวคุณ มันมีอะไรให้คุณ น่าอภิรมย์อยู่มากมายนะก็เป็นความสนุกเป็นความร่าเริง คุณมีอาจจะทำงานและการสื่อสารสิ่งใดก็ได้ คุณจะทำได้ดีต่อจากนี้นะคุณจะเป็นคุณที่เป็นตัวตนของคุณเอง คุณจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง มัน มันมันมันเหนือจากที่โค้ชจะบอกได้นะว่าความสำเร็จเป็นความสุขของคุณนี่มันมันขนาดไหนนะมันเป็นเห็นไหมคุณกางมือออกทั้งสองข้างนี่คือ คุณวิ่งแล้วคุณก็ท้าทายชีวิตนะว่าชีวิต อ่า จะมีสิ่งใด เข้ามาคุณไม่ได้กลัว คุณไม่หวั่นเกรง คุณไม่หวั่นกลัวสิ่งใด พลังของคุณมันสุดๆนะ แล้วมาเป็นแปดดาบนี่มือมาคู่กับ The World แล้วมาสองถ้วย กว่าจะเป็นคุณในวันนี้ คุณรู้ว่า สิ่งที่ผ่านมาที่คุณพบเจอ มันสิ่งที่ยาก สิ่งที่เหนื่อย สิ่งที่ยากสิ่งใด คุณไม่ได้ คุณขอบขอบคุณมากกว่า คุณขอบคุณนะที่ทำให้คุณเติบโต เป็นคุณที่ไม่รู้ถึงได้เห็นแล้ววันนี้ ก่อนหน้านี้คุณไม่รู้อะไรเยอะแยะมากมาย ทำให้วันนี้คุณรู้ว่าความรัก การที่คุณรักตัวเองได้ คุณจับมือตัวเอง คุณมีใครสักคนที่พร้อมจะ support คุณก็ได้นะไพ่สองถ้วยนี่แต่คุณจะจับมือตัวเองไว้ก่อน อย่างน้อยคุณก็รู้ว่าการที่คนเรามีมีใครมาจับมือจับมือเราก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ก่อนที่มีใครมาจับมือเรา คุณก็ต้องจับมือตัวเองก่อน ให้ความกำลังใจตัวเอง ให้ความเข้าใจให้ความอบอุ่น นี่คือพลังนะเป็นพลัง เป็นพลังขั้น สูงสุดในตัวตนของคุณตอนนี้ที่คุณคิดและลึกรู้ได้ว่า คุณขอบคุณขอบคุณทุกเหตุการณ์ ขอบคุณผู้คนที่ให้คุณทุกข์ยากที่ผ่านมา มาเป็นคุณที่รับรู้ว่าการที่เราจะรักตัวเองได้ เราการที่คุณจะรักคนอื่นได้โดยไร้เงื่อนไข มันต้องผ่านใจที่เจ็บปวด ผิดหวังมาแล้วทำให้คุณมาเป็นคุณที่แข็งแกร่งในวันนี้ พร้อมที่จะ พบเจอ พลังแห่งการทัดเทียมการรักแบบ ทัดเทียมกันนั่นเองสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ เกิดจากการที่คุณระลึกรู้แล้วนะการเห็นคุณค่าตัวเอง แล้วคุณก็พร้อมที่จะเห็นคุณค่าในผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณได้เช่นกัน เรามาดูกันนะคะว่า เหตุการณ์ที่ผ่านมาจะทำให้สิ่งใดจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณต่อจากนี้ เกิดปัญญาภูมิรู้ความสุขความสำเร็จสิ่งใดที่จะนำพาเข้ามาใส่สู่ชีวิตคุณต่อจากนี้ สิ่งใดที่เกิดขึ้นอีกคะ เมื่อคุณเป็นคุณที่เรียนรู้ ผ่านประสบการณ์ผ่านด่าน แห่งการเป็นนักสู้นักรบที่แท้จริงของคุณนั่นเอง เรามาดูสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณต่อจากนี้นะ สิ่งที่คุณควรรู้สิ่งใดจะเกิดขึ้น เรามาถามไพ่คุณนะคะ King King เหรียญ สองดาบ เก้าดาบ ว้าว เจ็ดถ้วย อืม Hierophant อืม Hierophant คุณเป็นคิง คิงเหรียญนี่คือคุณเหมือนคุณรู้ว่าคุณค่าของคุณตัวคุณมีมากมายนะ คุณหนักแน่น คุณเชื่อมั่นในตัวตนของคุณขั้นสูงสุดนะ คิงนี่คือ คิงเหรียญนี่คือความมั่นคง คุณเป็น คุณรู้ว่าตัวคุณคือสินทรัพย์ที่มีคุณค่าที่สุดนะ ไม่ไม่โค้ชไม่มองว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่ โค้ชไม่ซีเรียส โค้ชไม่รับรู้นะ แต่คุณรู้ว่าตัวตนของคุณคือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดบนโลกใบนี้นะ การที่เราจะใช้ชีวิต ขับเคลื่อนไปข้างหน้า มันก็ต้องมีตัวเรา กายเรา ใจเรา จิตเรานี่แหละนำพา อันที่เรามีทรัพย์ แต่ถ้าเรามีร่างกายเราไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรง เราไม่สามารถจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ เรามีเงินก็จริงแต่สังขารเราไม่ได้ ก็ไม่สามารถจะเป็นความบริบูรณ์ได้ เงินมากก็ไม่อาจไม่ช่วยใช่ช่วยให้เรามีความสุข แต่คุณจะมีความสุขจากที่คุณ มีพร้อมทั้งร่างกายทั้งทรัพย์สินเงินทองเป็นความบริบูรณ์ของตัวคุณเองนะไพ่คิงเหรียญใบนี้คือความสุข ความสุขสงบ คุณยิ้มอยู่เสมอ คุณมีความมั่นคงภายในว่าคุณรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันอยู่ในจุดที่พอใจพอดี พอมี พอเพียง แล้วก็พร้อมที่จะเพียงพอ พร้อมที่จะส่งต่อ support ผู้คนได้ เพราะมีคุณหมีหมาอยู่นั่งข้างๆ นี่คุณก็พร้อมที่จะดูแลให้ผู้อื่นได้ด้วยเช่นกันนะ เรามาเป็นไพ่สองดาบ ตรงกับไพ่อัศวินดาบ ชีวิตคุณคุณมีสิทธิ์เลือกต่อจากนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคุณจะเลือกทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะเลือกถูกทาง คุณจะวางสิ่งใดได้ คุณจะละสิ่งที่ไม่ใช่ความเจ็บความปวดความยากสิ่งใดทั้งปวง คุณจะละวางได้ทั้งหมดเลย คุณมีสิทธิ์เลือก เจ็ดถ้วย คุณมีสิทธิ์เลือกต่อจากนี้ชีวิตคุณที่จะนำพาเข้ามาสู่ชีวิตคุณ คุณจะมีสิทธิ์เลือกในการคิดเป็นคุณ คุณจะเป็นใคร คุณจะทำสิ่งใด คุณเลือก คุณเลือกเองนะ ชีวิตของคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ คุณจะเกิดความสุข คุณจะมีครู คุณจะเป็นครูของตัวคุณเอง คุณจะมีปัญญาเจิดจ้า ปัญญาคุณจะแข็งแกร่ง ปัญญาของคุณจะสว่าง เป็นหนทางที่ยาวไกลเนี่ย ปัญญาของคุณจะไม่สิ้นสุดนะคะ ตอนนี้ความรู้ คุณจะมีความรู้นำทาง คุณจะมีความรัก ความรู้นำพาชีวิตของคุณ เป็นสิ่งที่เป็นความมั่นคง จากการที่คุณเลือกที่จะละจะวาง เลือก เลือกให้ เลือกรัก คุณจะเลือกถูกนะ ต่อจากนี้คุณจะเลือกรักถูกคน คุณจะเลือกการใช้ชีวิต อ่า เลือกวางความเจ็บความยากทั้งปวงไว้ด้านหลังนะ ต่อจากนี้สิ่งที่เกิดขึ้นชีวิตของคุณ ปัญญาของคุณจะมาเต็มนะ เป็นไพ่ เรเฟน เป็นลัคนาราศีพฤกษ์ได้นะคะ คุณจะเป็นคน ธาตุดินนะพฤกษ์มังกรกันนี่คือธาตุดิน ความมั่นคงหมดเลยนะ เป็นความหนักแน่น การที่คุณนั่งอยู่มันขัดสมาธินี่มันเป็นความ หนักแน่น คุณเงยหน้ามองฟ้า คุณยิ้มอยู่ คุณรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันจูนคลื่น คุณสามารถจะจูนกับจักรวาลกับภายในภายนอกคุณได้นั่นเอง คุณรับรู้ว่าการที่คนเรามีความเชื่อและลงมือทำ มันเป็นสัจธรรม เป็นธรรมะ เป็นธรรมชาติของคุณเอง ตัวตนของคุณ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาตินะ สิ่งที่โค้ชเห็น เรามาดูกันนะ คำแนะนำสิ่งใดจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณต่อจากนี้นะคะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เมื่อคุณเป็นคุณที่ผ่านประสบการณ์ เยอะแยะมากมาย ประสบการณ์ผ่านมาในชีวิตของคุณ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ไปในทิศทางใด สิ่งใด จะนำพาตัวคุณเป็นใคร สิ่งใดต่อจากนี้ให้ไพ่มาแนะนำคุณนะคะ ว้าว The Empress อืม The Empress นะคะ ให้แนะนำ Chariot Chariot Nine of Pentacles เก้าเหรียญ The Wheel of Fortune อืม Seven of Cups อืม เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยมาอีกสองใบแล้วนะ มาอีกหนึ่งใบ Five of Wands Five of Wands อืม คุณเป็นต่อจากนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณจะเป็นคุณที่เป็นผู้ให้นะ ต่อจากนี้คุณจะเป็น ผู้สมบูรณ์พูนพร้อมในทรัพย์ ปัญญา ความรัก ความปรารถนาดีที่มีในตัวตนของคุณมากมาย มันจะหลั่งไหล มาเป็นคุณที่พร้อมที่จะ ขับเคลื่อน ความรัก ความรู้สึกดี การเป็นผู้ให้ของคุณนี่จะถูกส่งต่อ คุณจะเป็นใคร ต่อจากนี้มันเป็นไพ่ Chariot นี่คือลัคนาราศีกรกฎ ลัคนาราศี กันได้นะคะ เป็นไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ เตรียมเพรสนะคะ อืม Chariot คุณจะมีหนทางสิ่งที่เกิดขึ้น คุณจะเป็น เป็นผู้ที่ ขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเร็วๆรัวๆนะ มันมีความสัมพันธ์อยู่ในนี้ ความสำคัญการมีอยู่ของคุณเกิดขึ้นเพื่อ นำพาความรักความสุขความมั่นคง คุณจะนำพาทุกสิ่งทุกอย่างไปให้ ผู้คนบนโลกใบนี้ได้รับรู้ว่าการที่คนเราเห็นคุณค่าในตัวเอง การเชื่อการศรัทธา รักในตัวตน และพร้อมแบ่งปันมันเป็นสิ่งที่สรรสร้างโลกใบนี้น่าอยู่เสมอ พลังงานแห่งความ คุณอาจจะทำงานด้านการสื่อสาร คุณอาจจะทำงานกับต่างถิ่นต่างแดนต่อจากนี้คุณจะทำงานที่พบเจอผู้คนหลากหลาย หลายอาชีพหลากหลาย วัฒนธรรมหลากหลาย สีผิวสิ่งใดก็ได้ความต่างในความต่างแต่มีความลงตัว มันเป็นไพ่ The Chariot นี้การเป็น นักรบนักสู้นักที่ผู้เป็นผู้สร้างผู้ตะลุยนะผู้ตะลุยไป ในโลก ของความเป็นจริงนะเป็นผู้เป็นผู้ลงมือทำเป็นผู้ปฏิบัติ เป็นคุณที่รับรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างผู้คนบนโลกใบนี้มีคุณค่าทัดเทียมกัน คนเราสามารถจะมีความสุข เป็นความมั่นคง เป็นความมั่งคั่งของตัวเองได้ คนทุกคนสามารถจะ รับรู้ว่าเมื่อทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่เมื่อนั้นโชคชะตาฟ้าลิขิตยังมาเป็นส่วนหนึ่งชีวิตของคุณก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะต่อจากนี้ชีวิตของคุณ เมื่อคุณลิขิตชีวิตคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เมื่อนั้น สิ่งที่มันนอกเหนือจากที่คุณจะมาจะกำกับได้คือพลังจากภายนอก คุณสามารถจะกำกับภายในเป็นความสุข คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จได้ด้วยตัวเอง เมื่อนั้นพลังแห่งภายนอกที่จะมา support มายื่นมือ มาส่งเสริม มาเป็นส่วนหนึ่งชีวิตของคุณ คือการเป็นการได้เป็นผู้รับผู้ให้ การเป็นผู้ส่งต่อ การเป็นผู้ที่รับรู้ว่าการที่เราเราอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุข ก็ เกิดจากการที่เราอยู่บนพื้นฐานแห่งการเมตตาการช่วยเหลือการให้ความรัก ที่ไร้เงื่อนไขดีต่อใจ เห็นไหมคะไพ่สองถ้วยคือการให้ความรักที่เหลือล้นเป็นการที่เราสามารถจะ ผูกมิตรกับผู้คนได้ทุกชนชั้นนั่นเองนะคะมันเป็นไพ่ The Wheel of Fortune ใบนี้คือ โลกมันต้องหมุนหมุนอยู่รอบตัว การที่โลกจะมีสิ่งดีสิ่งร้ายก็เกิดจากพลังของผู้คนหมดเลยนะพลังแห่งการโกรธการเกลียดการรักใคร่การ มีความเมตตาปราณีไม่มีเสื่อมคลายการที่คนเรา ลดละการเบียดเบียนผู้คนการเกลียดชังการ สิ่งใดก็แล้วแต่นะเป็นโลกโลกที่พร้อมที่จะ เชื่อ คุณมีสิทธิ์เลือกเลือก จักรวาลก็จะเลือกคุณเมื่อคุณเลือกที่จะปฏิบัติสิ่งใดคุณมีสิทธิ์เลือกคุณมีสิทธิ์วางความว้าวุ่นความวุ่นวายสิ่งใดมัน หมดเวลาเขาบอกว่าคุณจะ control คุณเกิดมาเพื่อเป็นตัวเลือกหนึ่งคุณจะเกิดมาต่อจากนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเกิดจากการที่ คุณจะรับรู้ว่าความวุ่นวายอยู่รอบๆตัวคุณมันเป็นธรรมดาสิ่งที่เกิดขึ้น คุณควบคุมตัวเองได้เมื่อนั้นคุณก็จะสามารถจะ ช่วยเหลือ control ความรู้สึกของผู้คนได้ให้พ้นจากความวุ่นวายให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาเลือกให้คนทุกคนเลือกเดินเลือกทำในทางที่ถูกต้องหมดเวลาที่จะ มาแข่งแย่งแข่งขันเกลียดชังกันสิ่งใด หมดเวลาแล้วนะคุณจะเป็นคุณที่รับรู้ว่า คุณเป็นแม่ไหมคะความเป็นแม่ความเป็นนักสู้ ในตัวตนของคุณมามากมายโลกทั้งใบของคุณเป็นความสุขนะต่อจากนี้มันจะเป็นความมั่นคงที่ส่งต่อไปให้ผู้คนได้รับรู้ว่าหมดเวลาที่จะ มาแข่งแย่งแข่งขันคนเราทุกคนสามารถจะแข่งที่ดีที่สุดก็คือแข่งภายในของเรา คุณจะเปิดโลกของคุณคุณแข่งกับตัวเองนะต่อจากนี้คุณรู้ว่าการที่คุณจะเป็นใคร โลกใบนี้ต้องการสิ่งใด ใครจะได้ประโยชน์จากคุณก็คือการที่คุณแข่ง กับโลกภายในของคุณนะต่อจากนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณว่าคุณแข่งกับ ภายในของคุณและคุณก็พร้อมที่จะให้ผู้คนได้รับรู้ว่าคนทุกคน ไม่จำเป็นต้องแข่ง กับคนอื่นแข่งภายในและแข่งตัวตัวเองแข่งแข่ง รับรู้ว่าการที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองมันเป็นพลังที่มัน สามารถจะเป็นความสุขสงบแห่งกายใจความสำเร็จคุณจะดึงดูดความสำเร็จผู้คนจะดึงดูดความสำเร็จ แล้วก็สำเร็จได้เมื่อคุณคนทุกคนเห็นคุณค่าตัวเอง ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างระลึกรู้อยู่เสมอว่า โลกของคนเรามันอยู่ที่เราวิธีเราคิดวิธีเราลงมือทำปฏิบัตินั่นเอง เกิดต่อจากนี้นะคุณเกิดปัญญาขั้นสูงสุดคุณเห็นคุณค่าในตัวเองคุณเลือกที่จะเป็นคุณที่เป็นผู้ให้ คุณเป็นแม่ เป็นพ่อเป็นพลังที่ สามารถจะ นำพาตัวตนของคุณเองให้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากและคุณก็จะนำพาผู้คนให้ระลึกรู้อยู่เสมอว่าการที่เรา จะอยู่ในจุดไหนเราจะเป็นใครเราทำสิ่งใดอยู่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดรู้และระลึกรู้อยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขความทุกข์เราคือผู้กำหนดนั่นเองเห็นไหมมากมีทั้งไพ่ เก้า สองดาบเก้าดาบแปดดาบนี่คือ เรามีสิทธิ์เลือกมีคุณมีสิทธิ์วางนะมีไพ่เจ็ดถ้วยนี่คือเรามีสิทธิ์เลือกเลือกที่จะเป็นเลือกที่จะคิดเราว่าเราจะเป็นใครบนโลกใบนี้แล้วคุณมีไพ่แห่งครูบาอาจารย์คุณมีเซนส์นะคุณอาจจะเป็นหมอดูโหรานักโหราศาสตร์สิ่งใดก็ได้พลังของคุณเป็นผู้ที่ตื่นรู้จากภายในสู่ภายนอกพลังแห่งการเป็นผู้เป็นผู้นำนะคุณจะเป็นผู้นำต่อจากนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคุณจะเป็นพ่อพระแม่พระสิ่งใดก็ได้ เป็นพระนี่ไม่ได้ว่าต้องบวชนะคะเป็นบวชจิตบวชใจบวชกำลังภายใน ตื่นตื่นจากภายในพลังของคุณภายในมันเข้มแข็งสตรองมากพอนี่คือการบวชใจนั่นเองนะไม่ได้ให้ว่าว่าคุณต้องบวช อ่าเป็นห่มผ้าสิ่งใดนะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชนัทก็ขอขอบคุณขอบคุณชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่กดติดตามรับชมคลิปของโค้ชนัทด้วยดีเสมอมานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ